อะไรถึงมีเลือดออก B I B
อ่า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 ตัวเลย
B L B L O O D
อ่านว่า
อ่านว่า บลอะดอ บลัด
อืม
แปลว่าเลือด
อืม
เลือดออกได้นะ เลือดจะไหลอยู่ในท่อเล็กเล็กเรียกว่า
<laughs> เรียกว่าอะไร เรียกว่า โอ
เรียกว้่า
ย
หลอดเลือด
<coughs> เรียกว่า
คอ
<laughs> อ่ะต่อต่อ
คอยลำเลียง
คอยลำเลียง
คอยลำเลียงสารอาหารและก๊าซออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายเปิดโลกว้ายอีกแล้วเฮ้ย S K I N สกิด
อะไร
เอา
ส
สกิด
สกินสกิดอะไรมันมันสะกดด้วยนอหนูนั่นน่ะ
สกิน สกิน
สกิน
สกิน
อืม
สกิน
แปลว่า
แปลว่าผิวหนังนี่ไง
อืม
ใต้ผิวหนังของเรามีเลือดไหลเลือดเลือดอยู่เป็นจำนวนมากพอมี
เดี๋ยวน้องหยกให้พี่เพชรอ่านก่อนน้องหยกอ่านต่อนะ
พอมีดบาดหรือเป็นแผลหลอดเลือดตรงบริเว
เวน
เวนนักจะ
นั้น
นั้นจะ
ทำไมเพชรพับหนังสืออย่างนั้นล่ะลูก
เอา